พอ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 
เห็น
ปลาเห็นปลา
เห็นไหมลูกเห็นไหม
โอ้ปลาเข็งเนี่ยนะปลาเข็งข้างดำบ่
ฮะ
ทางขาวใจเงียบนี่แหละที่ดำที่ขาวยังไม่ได้
บ่ ปลาอันนั้นแหละแล้วมันเป็นปลาซีพี่แหละนี่ มันว่าเป็นปลาหน้าเขาหรอก จ้าจ้าจ้า เฮ้
เทเทเท
เท
เทเทบอกให้เจ้าของเท
เททำไมลูกเททำไมเท
บอกลุงเทติลูกเทเท
เทเอาอีกอ่ะ
อีหลาอย่าไปเหยียบน้ำแล้วมันเข้า
เอาออกทั้งป่าเลยลุงโก้
เอาเอาได้ไหม
มันสิจับ
เออ นั่นล่ะบ่จับดอก
เอ้ย
ว้าวอีหยังลูก
ปลา
ไหนคนคนคนหนึ่งอะไรล่ะ
ปลา
นี่ปลา
ปลาเข็ง
ปลาหมอ ปลาหมอ
ปลาเข็ง ว่าไหมลูก ปลาเข็ง ปลาเข็งไง
ยุ่มยับยุ่มยับอยู่ปากมันบอก ปลาเข็งใหญ่
มันบ่กัด
เอา มาแนวเคียวไม่เขียนเสียเคียวมาหมองมันแหงๆมันจะยางลงไป ปลา
ไว้ ปลาไง ปลาเข็งไง
เห็นที่น้องพ่อเลยจ้าจ้าจ้า
เออ
อืม จะจับน้ำมันเหม็นข้าว
ปลาเข็งไง กินบ้าง
จักสิให้ไผ
โอ้ยย่า
ให้ย่า
ไปคืนท่านนี่คืนรถ
ปลาปิ้งปลาปิ้งให้ลากินบ่นี่
อืม
อืมไป โอ้ยเจย
จาม เอาอีก
ขึ้นขึ้นขึ้น
มันบ่ออกเหลือใจ
โอ้สิเอาเอา
ไปไปไปขึ้นไปป้าเตียวขึ้นให้ไปขึ้นก้อนอีหลาขึ้นไปก้อน เออเอออีหลาขึ้นมานั่งก่อน เออเออตั้งนี้ตั้งนี้เออเอาเอาเอาบ่ตั้งบ่แล้วเออ นั่งบัดนี้ก็คว้าง ชึบ เออจับจับจับไปไป
จับดีๆนะเออเออเออย่าไปละ
เออไปบอกย่าไปย่าไป
ไปกันเด้อบัดนี้ไปขายปลากันนะคะ
บายบาย
ซื้อปลาปะค่ะยายแตน
บายบาย บายบายก่อน
ปลาเด้อปลาเด้อ
มันเหลือตัวนี้มันแลนหูนี่
ไปเข็งไงไปเข็งไง เฮ้เฮ้
มาหน่อย
ซื้อไปเข็งไงเด้อจ้า ตัวใหญ่ๆนะคะ
เทไม่ได้เทไม่ได้ ห้ามเท
ปลาตัวนี้มันจะได้กินบ่ฮะ
ห้ามเท เอาหนมค่อยเลยละเอาหนมค่อยละ หนมหนม
ปลาหน่อย
ปลาหน่อย no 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 จะให้ปลาย่าจะเอาขนมให้ปลา
อ่ำอ่ำ
อ้อม โอ้ย ว่าแล้ว ไม่ได้
อืมนี่ไงลูก
มันรักพ่อ
โอ้สิให้ปลากิน no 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 พี่พลอยพี่พลอยปลาไม่กินลูก
โอ้ยมาคือแต่น้อยสุดนะโอ้
โอ้ย
โอ้ย ขอบคุณค่ะชุดสวยๆ
โอ้